พี่ดิมภูมิใจเสนอเลย มันเป็นยางรุ่นใหม่ และเป็นยางตัวนุ่มเงียบพรีเมียมสุดของค่ายเขา นั่นก็คือ Toyo Tires นี่เลย รุ่น Proxes Comfort C ทู เอส ครับผม
ต้องบอกงี้ว่าเป็นยางนุ่มเงียบที่มันไม่ต้องพูดเยอะ <laughs> ดีมากๆ ถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งในคลาสเดียวกันนะพี่ดิมมองว่าราคาที่เราจับจ่ายกับสมรรถนะที่ได้ มันดีจริงๆ ถ้าเป็นรถครอบครัว รถที่ใช้งานในชีวิตประจำวัน รถที่ต้องการสมรรถนะ พร้อมความนุ่มเงียบสูง พี่ดิมเลือกใช้ Toyo Tires Proxes C ทู เอส ครับ
และแล้วครับรถเราก็ถึงเวลาเปลี่ยนยางอีกหนึ่งรอบกับเจ้า Alphard สามสิบ รถครอบครัวที่เรารักที่อยู่กับเรามาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ใช้มาหลายปีแล้ว ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่ เป็นรถที่ครอบครัวรักมากๆ เปลี่ยนยางมาแล้วเนี่ยน่าจะเป็นเซตที่ สาม เซตที่ สี่ แล้ว ซึ่งยางเซตนี้ครับ พี่ดิมภูมิใจเสนอเลย มันเป็นยางรุ่นใหม่ และเป็นยางตัวนุ่มเงียบพรีเมียมสุดของค่ายเขานั่นก็คือ Toyo Tires นี่เลย รุ่น Proxes Comfort C ทู เอส ครับผม ขนาด สองสี่ห้า สี่สิบ อาร์ ยี่สิบ ต้องบอกนี้เป็นไซส์ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ต้องบอกงี้ว่ารถพี่ดิมเนี่ยสำหรับเจ้า Vellfire สี่สิบ เนี่ยพี่ดิมจะติดตั้งยางตัว Proxes Comfort C ทู เอส เช่นเดียวกัน แต่เป็นขนาด สองสี่ห้า สี่ห้า ยี่สิบ เพราะว่าซุ้มของเขาเนี่ยจะใหญ่กว่ากันประมาณ ยี่สิบมิลลิเมตรด้วยความที่ซุ้มล้อของเจ้า Alphard สามสิบ เนี่ยรองรับ สองสี่ห้า สี่ห้า ไม่ได้ เพราะว่าเราไปร้านแต่งรถถ้าใส่ สองสี่ห้า สี่ห้า แล้วใส่โช้ค เค ดับเบิลยู วี สาม แบบนี้จัดทรงออกมามันก็จะไม่สวยหรือถ้าโหลดเยอะๆมันก็อาจจะติดซุ้มแก้มยางตุ๋ยไปไม่เหมาะสมกับรถนะครับ แน่นอนครับขนาด ยี่สิบ นิ้วของ Alphard สามสิบ ก็ต้องเป็นยางเบอร์ สองสี่ห้า สี่สิบ อาร์ ยี่สิบ ซึ่งคุณสมบัติไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะ มันคือยางนุ่มเงียบตัวพรีเมียมสุดที่ออกแบบมาสำหรับคนที่ต้องการความนุ่มเงียบสูง และมีรายละเอียดการขับขี่ที่ใกล้เคียงยางสปอร์ตขึ้นไปอีกระดับ C ทู เอส เนี่ยจะเป็นยางที่พัฒนามาจาก C วัน เอส ซึ่งจุดเด่นของ C วัน เอส ของเขาเป็นยางที่นุ่มเงียบที่สุดในคลาสรุ่นหนึ่ง แต่ข้อเสียของเขาจะมีเล็กน้อยนั่นก็คือแก้มยางจะค่อนข้างนิ่มและย้วยจนเกินไป ใครที่ต้องการใช้ performance ใช้ความเร็วสูงเนี่ย เวลาเข้าโค้งเปลี่ยนเลนจะรู้สึกย้วย แก้มยางย้วยไม่มั่นใจ แต่เจ้า Proxes C ทู เอส ครับ พี่ดีมได้ทดสอบมาแล้วใน Vellfire สี่สิบ ครับ ซึ่งตอนนี้ก็ใช้ระยะทางมาหมื่นกว่าโลแล้ว ก็ยังติดใจก็ยังชื่นชอบอยู่ เพราะว่ามันเป็นยางนุ่มเงียบที่มีสมรรถนะเหนือกว่ายางนุ่มเงียบทั่วไป และราคาจับต้องง่ายด้วย ถ้าเทียบกับยางระดับพรีเมียมด้วยกัน เพราะว่ายางตัวนี้ Made in Japan มาดูกันใกล้ๆ ไม่ว่าจะเป็นร่องเก็บเสียง ร่องรีดน้ำ และไหล่ยาง ซึ่งไหล่ยางเนี่ยจะมีหน้าสัมผัสที่มากขึ้น สายแต่งรถเวลารัดกับล้อจะออกมาสวยงามขึ้น แก้มจะไม่ล้มจนเกินไป ไม่ตั้งจนเกินไป หน้าสัมผัสของยางเนี่ยจะสัมผัสพื้นถนนได้แบบเต็มๆ และยังมีร่องเก็บเสียงที่มีรายละเอียดค่อนข้างจะสวยงามใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าคุณต้องการความนุ่มเงียบ แก้มยางที่ออกแบบมาใหม่แบบนี้ทำให้การเข้าโค้งเนี่ยดียิ่งขึ้น การันตีจากการใช้งานจริงนะครับ ไม่ได้มาแค่รับจ้างรีวิว เพราะเราเป็นร้านยาง เป็นร้านแต่งรถ และรถพี่ดีมก็ใช้ยางรุ่นนี้อยู่ในตัว สี่สิบ และเมื่อตัว สามสิบ มา เราก็ต้องติดตั้งยางรุ่นนี้เช่นเดียวกัน เพราะก่อนหน้านี้เหมือนที่พี่ดีมพูดไปเมื่อกี้ สองสี่ห้า สี่สิบ อาร์ ยี่สิบ เป็นไซส์ใหม่ของทาง Proxes C ทู S เดี๋ยวเรามาติดตั้งกันเสร็จเรียบร้อย และพาไปทดสอบกันว่าเมื่อ สองสี่ห้า สี่สิบ อาร์ ยี่สิบ Proxes C ทู S อยู่ในรถ Alphard สามสิบ แล้ว หน้าตาของยางเมื่อรัดกับล้อสวยๆ ขนาด ยี่สิบ นิ้วจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง และขับขี่เป็นยังไงกันบ้างครับผม ฝากติดตามรับชม ใครที่หายางดีๆ ยางเงียบๆ Made in Japan แท้ๆมีการรับประกันบาบบวมแตกตำให้ด้วย เป็น choice ที่น่าสนใจมากๆฮะ
Do you think about the days when we sat down smoking wine and drinking hazel? Was it the other way? Was it the other way? Swing round, come on, chill with me. I got your favorite show recorded on my T V, but we don't have to watch that, no. I'll turn off the radio. So won't you pick up?
มาครับก่อนจะไปลองรถกันก็พามาชม Toyota Alphard สามสิบ ของพี่ดิมที่ยังใช้อยู่ทุกวัน ตอนนี้ก็ไม่เกือบแสนโลแล้วครับ ซึ่งยางชุดนี้อย่างที่บอกไปครับ น่าจะเป็นชุดที่ สาม ชุดที่ สี่ แล้วเพราะพี่ดิมใช้รถเยอะ แล้วก็เป็นรถที่ครอบครัวรักมาก ๆ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการตกแต่ง Toyota Alphard สามสิบ Vellfire สามสิบ หรือจะเป็นตัว สี่สิบ นะครับ พี่ดิมเองใช้รถเอง รู้ว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนใช้ดี เราก็เอามารีวิวเอามาบอก ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวยางตัวนี้กัน ซึ่งเคยรีวิวไปใน Vellfire สี่สิบ ไปแล้วนะครับ ซึ่ง Vellfire สี่สิบ พี่ดิมก็ติดตั้งอยู่นะครับ ก็จะบอกว่ามันเป็นยางที่รัดกับล้อแล้วสวยมากๆ เห็นไหมแก้มไม่ล้มจนเกินไป แก้มตั้งสวยงามมาก ไซส์นี้เป็นไซส์ใหม่ขนาด สอง สี่ ห้า สี่สิบ ยี่สิบ ตอนแรกไม่มีนะสำหรับ Proxes C ทู S ตอนนี้มีให้เราจับจองกันแล้ว รัดกับล้อ W-Work ออกมาได้สวยลงตัวมากๆ และยิ่งในซุ้มล้อก็จะมีนี่เลย Caliper Brake Brembo จี ที เอส ครับผม เราใช้มาระยะทางยาวนานมากๆครับ ก็ยังใช้ดีอยู่สำหรับเบรกแท้เบิกใหม่นะครับ แล้วก็โช้คตอนนี้ก็ติดตั้งเป็น เค ดับเบิลยู Variant สาม ก็สุดในรุ่นอีกเช่นเดียวกันสำหรับตัว สี่สิบ ก็มีให้จับจองกันแล้วนะครับสำหรับท่านใดที่เป็นสายสุดงบประมาณเหลือๆนะฮะ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทสำหรับโช้ค เค ดับเบิลยู วี สาม หรือ Variant สาม นะครับ ก็สามารถทักติดต่อสอบถามมาได้แล้วนะครับ ส่วนยาง Toyo Tires Proxes ซี ทู เอส จะขับขี่เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปทดสอบกันครับ
Do you think about the days when we sat down smoking wine and drinking hazel? Was it the other way? Was it the other way? Swing round, come on, chill with me. I got your favorite show recorded on my T V.
สัมผัสในการขับขี่นะครับเพื่อนๆ ต้องบอกงี้ว่าเป็นยางนุ่มเงียบที่มันไม่ต้องพูดเยอะ <laughs> ดีมากๆ ถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งในคลาสเดียวกันนะพี่ดิมมองว่าราคาที่เราจับจ่ายกับสมรรถนะที่ได้เนี่ยมันดีจริงๆ และที่สำคัญแก้มยางเขาสวยสำหรับสายแต่งรถเนี่ยแน่นอนครับ Alphard Vellfire สามสิบเนี่ยยางขนาด ยี่สิบ นิ้วคุณต้องใส่ล้อแต่ง เพราะฉะนั้นเมื่อคุณต้องใส่ล้อแต่งแล้วคุณต้องการยางที่มีความนุ่มเงียบสูง และยังได้สมรรถนะการขับขี่ที่ดีมากๆ Proxes ซี ทู เอส เนี่ยมันเป็นยางตอบโจทย์สำหรับคนแต่งรถสำหรับสายพ่อบ้าน นุ่มเงียบแฝงด้วยการขับขี่ที่ดีเยี่ยม แก้มยางไม่ย้วย เพราะฉะนั้นการเข้าโค้งก็มั่นใจได้ความนุ่มนวลทั้งผู้โดยสารทั้งผู้ขับขี่ก็มีความสุขร่วมกันในการเดินทาง แต่อย่าลืมครับนะสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Alphard Vellfire สามสิบ อยู่นะครับต้องการยางคุณภาพสูงก็ต้องมากับช่วงล่างดีๆด้วย มันก็จะทำให้สุนทรียภาพในการขับขี่เมื่อคุณเป็นคนที่ชอบแต่งรถแล้วเนี่ยก็ต้องอย่าลืมใส่ใจให้ความสำคัญกับการเลือกยางรถยนต์ เลือกล้อแม็กดีๆ เลือกโช้คดีๆ ที่มันคู่ควรกับรถที่จะพาครอบครัวของเราเดินทางไปสู่จุดหมายต่างๆ ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็มั่นใจทุกการเดินทาง ฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจยาง Toyo Tires Proxes ซี ทู เอส ไม่ว่าจะเป็นขนาด สอง สี่ ห้า สี่สิบ ยี่สิบ ที่ใส่ Alphard Vellfire สามสิบ หรือใครอยากไปใส่ สี่สิบ ก็ได้นะ ถ้าต้องการโหลดเตี้ยๆ โหลดเยอะๆ หรือจะเป็นรถ เอ็ม พี วี รุ่นอื่น ฝาก Toyo Tires Proxes ซี ทู เอส ไว้เป็นหนึ่งทางเลือกที่ยอดเยี่ยมมากๆ แน่ๆครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดที่ใช้รถรุ่นอื่นอยู่นะฮะต้องการยางนุ่มเงียบคุณภาพสูงครับ Proxes ซี ทู เอส ยังมียางไซส์ที่ครอบคลุมให้กับเพื่อนๆที่จับจองพี่ดิมการันตีด้วยรถตัวเองแล้วกัน ถ้าเป็นรถครอบครัว รถที่ใช้งานในชีวิตประจำวัน รถที่ต้องการสมรรถนะ พร้อมความนุ่มเงียบสูง พี่ดรีมเลือกใช้ Toyo Tires Proxes C ทู S ครับ เรามีโปรโมชั่นผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้มีการรับประกันบาดบวมแตกตามให้สูงสุดถึง หกสิบ วันสำหรับ Toyo Tire นะครับ ฝาก Racespec ไว้เป็นหนึ่งทางเลือก เรามี สอง สาขาให้เลือกระหว่างศรีนครินทร์กับพระราม สองนะครับ เราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากไว้ด้วยครับ Toyo Tires Proxes C ทู S ยางนุ่มเงียบที่สมรรถนะเหนือชั้นในราคา ที่คุณจ่ายไหว แล้วคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ครับที่แต่งรถคิดถึง เรซสเป็ค สวัสดีครับ